ช่างกูอยู่ไหนช่างกูอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวอยู้เขาดูหน่อยนะเขาไม่เชื่อช่างกูอยู่ไหนคือมองเราเราช่งกูยูไหนยังยังยังไอวอนไอวอน20วนาทีนะวีวีโกอิดโอเคอย่าฮูฮูหลอกนะเมื่อวานฮูนะเมื่อวานน้ำเมื่อวานน้ำเมื่อวานหลอกฮูฮูอูนี่แอนชารลีฮูน้เมื่อวานหลอกชาร์ลี d ต n t don't catch on I'm only I'm o อ l y you เดียวมาให้ยูไม่เทลเบสน้ำเปลาาชาลีเนี่ย My time i ่ coming coming big eye อ่า big eye คือตาโตแล้วก็ทยเซตาโตตาโต big eye ตาโตตาโตเออกามิน how can big eye เนี่ยเนี่ย you can big eye แล้ว okay I can big eye and ตาโต and and ตาโต and อย่าโน้มตบไม่ใช่ I'm only ตาโตแล้วก็ลิป because I'm not big size big don't big อ่า